รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ทิพย์ประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมมาพบกับบุคคลสำคัญที่ทำเพื่อเยาวชนนะครับ โครงการต่างๆที่ท่านทำมาเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดอีกท่านหนึ่งนะครับ สังคมแห่งเยาวชนไทยนะครับ ท่านประกอบลีนะเปสนันท์นะครับ อธิบดีศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ สิ่งเหล่านี้เองท่านผู้ชมรู้ไหมว่าท่านเองเป็นอธิบดีที่มีโครงการเขาเรียกโครงการทำคุณและประโยชน์ให้กับสังคม โดยเฉพาะเยาวชนเกิดขึ้น สิ่งที่ท่านมาแล้วท่านประทับใจมากที่สุดเนี่ยตัวโครงการอะไรบ้างครับท่าน
ครับ ก็สิ่งที่ประทับใจแล้วภูมิใจที่ได้ทำนะครับก็เอ่อผมก็อาจจะเรียกโครงการนี้ว่าเป็นโครงการติดอาวุธทางปัญญาให้กับเด็กและเยาวชนนะฮะ
ครับ อืม ครับ
เพื่อลดปัญหาการกระทำผิดซ้ำ
ครับ
คือหลักๆอ่ะเยาวชนเนี่ยที่ทำผิดครั้งแรกนะฮะเราห้ามเขาไม่ได้เราไม่เพราะมันอยู่นอกดูแลของเรา
ครับ ครับ
แต่มาศาลแล้วเนี่ยศาลจะต้องทำอะไรก็ได้ให้เขาไม่กระทำผิดซ้ำมาศาลอีกรอบหนึ่งเรียกออกมารอบเดียวจบนะ
ครับ
สิ่งที่ผมทำแล้วมีความภูมิใจคือจับเด็กที่อยู่นอกระบบหลุดลอยจากการศึกษาแล้วเนี่ยที่ทำผิดนะฮะเข้ามาระบบการศึกษา
อืม
เพราะว่าเด็กพวกนี้เนี่ยอายุเขาก็เลยระบบไปแล้วอายุมากแล้วจะมาเรียนในระบบไม่ได้
อืม ครับ
ผมก็ไปคุยกับท่านรัฐมนตรีช่วยเพื่อออกโครงการพิเศษให้กับเด็กที่มีคดีโดยเฉพาะถ้าศาลเราโดยโดยเฉพาะนักจิตวิทยาผู้สมทบผู้ศึกษาพบว่าเด็กที่มีคดีเนี่ยหลุดลอยจากระบบการศึกษาแล้วนะครับก็ชักชวนพูดจาพูดคุยให้สมัครเรียนได้เลยสมัครผ่าน
อืม
คิว อาร์ Code ที่ศาลเลยฮะ
อืม
แล้วก็เอกสารจะส่งไปที่กศน.
อืม
เอกสารต่างๆหลักฐานต่างๆขาดเราประสานให้หมดเลยเรียกว่ามาสมัครเวลาไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวก็เรียนเรียนกศน.เนี่ยนะเพื่อให้จบเราเน้นครับผมเน้นให้จบชั้นม
อืม ครับ
สาม เพื่อจะต่ออาชีวะให้ได้ให้เขามีอาชีพการงานที่ดีนะ
อืม ครับ
ก็ การเรียนกศนเนี่ย ที่เรียนประจำก็จะเรียนที่ศูนย์กศนใช่ไหมฮะ เออหรือว่าเรียนทางไกลแต่ของผมเนี่ยพยายามเอาสองอย่างมาแมทกัน
อืม
คุยกับท่านเลขาแล้วว่าสองอย่างมาแมทกัน
อืม
ก็คือแล้วก็จะมีครูที่ปรึกษาเฉพาะให้สำหรับโครงการเรา
อืม
นะแล้วก็สิ่งที่จะทำสำเร็จได้เนี่ยก็คือผู้สามทบด้วยฮะ
อืม
ผมให้มีการติดตาม
อ
ให้ผู้สามทบติดตามคอยดูคอยพูดจากับเด็ก
ืม อืม
นะ โดยเฉพาะเอ่อ หลังจากที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู กับท่านเลขาธิการกศนแล้วนะฮะ ผมได้มอบหมายให้ผู้สามทบท่านหนึ่งเป็นประธานคณะทำงานขับเคลื่อนตาม เอ็ม โอ ยู เนี่ย
อืม
ท่านนี้ก็คอยติดตามเด็กคุยกับเด็กตลอดเพื่อให้เข้าเรียนกศน
อืม
นะฮะ
อืม
คือ เอ่อเด็กบางคนก็ เข้าอินเทอร์เน็ตเข้านู่นนี่นี่ไม่เป็นนะฮะ
ครับ
ก็ผู้สามทบท่านนี้ก็สอนตลอด
อืม
จน เข้าทำ เอ่อเข้าห้องเรียนได้ในเรียนนี้แล้วก็ทำเอ่อสมัครอีเมลได้อะไรเงี้ยต่างๆคือใส่ใจดูแลสอนเข้าตั้งแต่กอไก่ถึงฮอคูกอ่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
พอสอนเขาแล้วนะฮะปรากฏว่าเด็กบางคนบอกว่า เขาเรียกผู้สามทบว่าแม่นะครับเอ่อ
ครับ
อันนี้ผมรับรายงานจากท่านนี้เขาบอกว่าเขาก็ภูมิใจเล่าผมฟังบอกว่า
อืม
เอ่อ แม่ซูครับ
อืม
ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยไม่เคยมีใครเอาใจใส่ผมคนนี้มาก่อนเลย
อืม
แม่ซูเอาใจใส่ผมมากเหลือเกิน ต่อไปนี้ผมจะเป็นคนดีครับ
อืม อืม
ผมจะตั้งใจเรียน
อืม
เนี่ยดูสิฮะ
อืม
นะฮะ แล้วก็ เด็กบางคนก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ครับ
โทรสมาร์ทโฟนไม่มีหรือว่ามีแบบไม่ดีอ่ะหรือไม่มีเงินเติมซิมผมจัดหามาให้นะฮะ
ครับ ครับโอ้สุดยอด
ผมก็ไปขอจาก ซี โอ เอ เอส
ครับ
มาให้ใครก็ส่งมาให้เด็ก
ครับ
ก็เราให้เท่าที่จำเป็นเพราะว่าไม่งั้นแล้วจะกลายเป็นว่าเด็กทำผิดเนี่ย เอ่อ ได้รับความสะดวกสบายเกินเหตุ
ครับ
จากเด็กทั่วไป
ครับ
นะครับ
ต้องต้องบอกงี้ท่านผู้ชม ที่ผมฟังท่านมาเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าท่านเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ท่านอธิบดีเนี่ยเป็นผู้ที่เปิดโอกาส โอกาสยังไงท่านผู้ชมเรายอมรับอย่างหนึ่งว่า ความผิดพลาดทุกคนเนี่ยมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ เด็กเหล่านี้ เกิดกระทำความผิดความผิดพลาดในชีวิตขึ้นมา ท่านเองอ่ะเปิดโอกาส ให้โอกาสเด็ก สิ่งที่ทำผิดแล้วเนี่ยท่านสอน เปรียบเสมือนท่านสอนให้คนอบรม แล้วให้การศึกษาให้ความรู้ ติดตาม เด็กจะเกิดความสำนึก รู้สิ่งผิดชอบชั่วดีและแก้ไข อันนี้เป็นโครงการที่ที่สุดยอดโครงการเลยท่าน
คือผมมองนะว่า เด็กอ่ะ มันก็คือเด็กที่บอกไม่รู้จะให้คำจำกัดความยังไง
ครับ
แต่ว่าทางการแพทย์บอกว่าถ้าเด็กอายุเยาวชนนะฮะอายุไม่เกินสิบแปดปีเนี่ย
ครับ
ก็คือต้องมาขึ้นศาลเยาวชนนี่แหละ
ครับ
ก็คือบอกว่าอายุไม่เกินสิบแปดปีเนี่ยถ้าเกิดมีสิ่งเร้านะฮะเขาจะไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้เลยต่อสิ่งเร้านั้น
อืม อืม ครับ
สามครั้งก็ต้องโต้ตอบทั้งสามครั้ง ถ้าเกินจากนี้อาจจะยับยั้งได้ครั้งเดียวพอเกินยี่สิบห้าแล้วอาจจะยั้งได้ทั้งสามครั้งอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ก็คือการทำผิดของเขาเนี่ยตามหลักสากลเนี่ยก็ถือว่าเป็นการไตร่ตรองที่ไม่สมบูรณ์นะ
อืม
ก็ตามกฎหมายก็เขียนไว้เลยชัดเจนว่าไม่เน้นการลงโทษ แต่เน้นการอบรมสั่งสอนสงเคราะห์ให้เป็นคนดียิ่งกว่าการลงโทษ
ครับ
นะฮะก็จุดนี้แหละครับที่ทางศาลเยาวชนและครอบครัวของเราทั้งครอบครัวกลางทั้งทั่วราชอาณาจักรเนี่ยก็พยายามทำในจุดนี้
อืม
ทีนี้การที่จะทำให้กลับตัวเป็นคนดีเนี่ยมันก็มีมุมมองต่างกันนะฮะแต่ผมเนี่ยคิดว่าการติดอาวุธทางปัญญาให้แก่เขาเนี่ย
อืม อืม
นะฮะก็ทำให้เขาคิดเป็น
อื
นะฮะ
ม อืม
เขาไม่เขาคิดเป็นพอคิดเป็นแล้วเนี่ยผมว่าการที่เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาต้องคิดนะ
ครับ
แล้วเวลาไปทำกิจกรรมต่างๆผมจะพูดเสมอนะฮะกับเด็ก นะว่า พ่อแม่เนี่ย ของเยาวชนทุกคนเขารักนะฮะ
อืม
รักเยาวชนทุกคนไม่มีใครไม่รักหรอก
อืม
แต่ว่าการแสดงออกเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ มีความอ่อนโยนในต่างๆเพราะว่ามีภาระต่างๆแต่ทุกคนรักลูกแน่นอน
ครับ ครับ
นะ เวลาให้เขาจะทำอะไรเนี่ยให้เขานึกถึงพ่อแม่เป็นหลักไว้ว่าพ่อแม่จะเสียใจไหม
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมก็คิดว่าคือเด็กเยาวชนเนี่ย ถ้าเขารู้ว่ามีคนรักห่วงใยเขาเนี่ยเขาก็จะคำนึงถึงจุดนี้เหมือนกัน
ครับ อืม
นะฮะ ทีนี้บางทีพ่อแม่ ไม่แสดงออกไม่เป็น
ครับ
นะฮะเนี่ย ก็เราก็มันมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ให้เขามาพบกับพ่อแม่เพื่อทำกิจกรรมกิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์กิจกรรมครอบครัวอุ่นใจลูกหลานคืนกิจกรรมค่ายคุณธรรมเนี้ยนะก็ปรับเปลี่ยนได้บ้างพอสมควรนะฮะแต่ว่า ในระยะยาวเนี่ยเด็กต้องมีการศึกษาฮะก็เพื่อมีอาชีพที่ดี
ครับ ครับ
ที่ผมเน้นให้จบม สามเนี่ยเพื่อต่อชีวะ
อืม
ขอย้อนกลับนิดนึงว่าการที่เอ่อเรียนกศนเนี่ยฮะ
ครับ
ผู้สังทบก็โทรตามเด็กว่าให้เห็นกันความสำคัญการศึกษาให้เรียนกศนให้ลูกเถอะลูก
อืมอืม
เรียนให้จบม สามแล้วลูกจะ เอ่อต่อชีวะก็ได้แล้วก็ข้อสำคัญนะบางแห่งเนี่ยถ้าไม่จบม สามนะฮะเขาจะเป็นแค่ลูกจ้างรายวัน
อืม อืม
ถ้าจบม สามแล้วนะเขาเป็นลูกจ้างประจำได้
ตรงนี้ในตรงนี้คือโครงการต่างๆที่ทำมาในการส่งเสริมเด็กและเยาวชนเนี่ยในในฐานะที่ท่านเป็นอธิบดีนะครับ แล้วอนาคตข้างหน้า ถ้าท่านขยับไปแล้ว นะฮะตรงนี้ท่านมองว่าท่านเองเนี่ยสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้อีก
คือพอผมพ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะก็คงมาเกี่ยวข้องไม่ได้แล้วมันจะเป็นการก้าวล่วงอธิบดีท่านต่อไป
ครับ อืม
แต่ว่าโครงการการศึกษาเนี่ยที่ผมทำไว้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมได้มอบให้ทางคณะผู้สมทบ เอ่อทั่วประเทศ
อืม
เป็นเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อน
ครับ
ซึ่งเขาเนี่ยต้องต้องขับเคลื่อนในตัวเองเขาเองได้
ครับ
ไม่ต้องมีผู้บริหารก็ทำได้
อืม
เพราะว่าเขาเรียนรู้งานพอสมควรแล้ว
ครับ
เพราะปัญหาต่างๆที่ติดขัดเนี่ยเราให้มีตั้งกันกั้มตั้งกลุ่มไลน์กันทั้งทั่วประเทศเลยฮะโดยที่มีคณะผู้สมทบในศาลเยาวชนกลางแล้วก็ประธานสมทบเลขาสมทบนักจิตวิทยาในศาลเยาวชนทั่วประเทศเลยครับเป็นกรรมการอยู่ในนี้
ครับ ครับ อืม อืม
ผมก็พยายามคุยเขาว่ามีปัญหาในการทำงานขัดข้องหรือสงสัยเนี่ยให้ถามในกลุ่มไลน์
อืม
เพื่อว่าเราจะตอบในไลน์จะได้ทราบกันทุกคน
อืม
หรือว่าถ้าตอบไม่ได้เราจะไปประสานถึงอาชีวะหรือกศนให้มาตอบ
อืม อืม ที่ผมมองดู ฟ- ฟังท่านพูดเนี่ย คือโครงการแต่ละโครงการหรือสิ่งที่ท่านทำมาแต่ละสิ่งเนี่ย เหมือนท่านทำให้เด็กเนี่ยมีจิตสำนึกเกิดขึ้น ความผิดชอบชั่วดีที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นหลักสำคัญเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้เองท่านผู้ชมว่าท่านเองเนี่ยเขาเรียกทุ่มเททุกอย่างเนี่ยเพื่อให้เด็กมีความพัฒนาเกิดขึ้น ก่อนจากกันนี้ดีกว่าท่านผู้ชมอยากให้ท่านเนี่ยได้ฝากอะไรนะครับ ฝากอะไรถึงพ่อแม่หรือว่าผู้ที่ปรึกษากฎหมายทางด้านเด็กนะครับ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยบางสิ่งบางอย่างในภาคสังคมเนี่ยเขาอาจจะมองข้ามในจุดจุดหนึ่งไป ท่านมีความคิดยังไงครับ
คืออยากจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่เยาวชนแล้วก็ที่ปรึกษากฎหมายนะครับว่าถ้าเด็กทำผิดเนี่ยฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามุ่งหวังแต่ว่าจะสู้คดีเพื่อให้หลุดพ้นให้ศาลยกฟ้องเหมือนอย่างคดีผู้ใหญ่
ครับ
นั่นนะฮะถ้าหากว่าเด็กทำผิดจริงๆนะครับแล้วเขาหลุดคดีไปเนี่ยหรือชนะคดีเนี่ยฮะก็เหมือนเราเป็นคอยปกป้องในสิ่งที่เขาทำผิดแล้วเขาก็จะทำผิดในในขั้นที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะเหมือนเขาย่ามใจอะว่า
ครับ
พอทำผิดแล้วมีคนช่วยเขาได้มีคนมาปกป้องเขาอย่าทำอย่างนั้นเลยฮะให้ถ้าผิดจริงๆอะให้ยอมรับผิดแล้วร่วมมือกับศาลในการที่จะบำบัดแก้ไขปรับปรุงพฤติกรรมของเด็กคนนั้นซะ
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าท่านยอมรับในความจริงนะฮะแล้วรับให้ความร่วมมือกับศาลเนี่ยผมเชื่อว่าท่านจะได้ลูกหลานที่ดีกลับคืนมานะฮะเพราะถ้าหากว่าสู้คดีจนศาลยกฟ้องนะฮะท่านก็จะไม่ได้อะไรหรอกฮะเด็กก็อาจทำผิดเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ
โอ้ สุดยอด ครับ อืม นะครับท่านผู้ชม ท่านอย่างที่ท่านบอกอะ ท่านอาจจะชนะคดี แต่ท่านไม่ได้ชนะตัว ตัวตนของลูกท่านเลย
อืมอือฮึ
นะครับ สิ่งเหล่านี้เองเป็นสิ่งที่ท่านนะครับ เปิดวิสัยทัศน์ของท่านวันนี้ให้กับทางด้านของพวกเราได้รู้ว่าสิ่งที่ท่านมอง สิ่งที่ท่านทำ นี่คือประโยชน์ต่อสังคมในอนาคตนะครับ แล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านอธิบดีศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ขอบคุณมากนะครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ศิลปะภาพพิมพ์แบบโบราณ ศิลปะแห่งอักขระเลขยันต์ ศิลปะหัวใจแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชามหายันรวย จัดสร้างโดยอาจารย์โอ๊ค AT Time โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง
เรื่องธุรกิจเราพร้อมดูแล
ดูตรงนี้ให้พี่หน่อย ผลออกมาเป็นไงบ้าง
Thermoscan และ Drone Survey หนึ่งในเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
น้องบีขับแค่รับส่ง ห้าพัน กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า ห้าพัน กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอ่ะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทร หนึ่งเจ็ดสามหก
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการทำงาน และเต็มที่กับการใช้ชีวิต ผมสนุกกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ แล้วไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ แข็งแรงแค่ไหนก็เจ็บป่วยได้ ที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระกับใคร หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ไกลแค่ไหนเราพร้อมดูแล
จากอาการที่ดูนะครับผมว่าไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
ไม่มีเลย
แหมอย่างนี้สบายใจ
Telemedicine หนึ่งในเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ศิลปะภาพพิมพ์แบบโบราณ ศิลปะแห่งอักขระเลขยันต์ ศิลปะหัวใจแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชามหายันรวย จัดสร้างโดยอาจารย์โอ๊ค AT Time โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง
วันนี้ก็วันที่ เก้า เดือน เก้า นะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวผมเองอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา แล้วก็เหล่าคณะลูกศิษย์ต่างๆ ศิลปินดารา วันนี้ก็มาร่วมบุญกันในการเอาพระประธานประดิษฐานในโบสถ์วัดคำชะโนดนะครับครับตอนนี้โบสถ์ก็ได้เริ่มสร้างมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะระยะเวลาการก่อสร้างน่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางปีหน้า แล้วเราก็จะจัดฉลองแล้วมอบส่งโบสถ์ให้กับพี่น้องชาวคำชะโนดนะฮะไว้ดูแลต่อก็คือประมาณวันที่ที่ตั้งคร่าวๆไว้ก็คือวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี หกหก อาจารย์เนี่ยได้เขียน มหายันนะฮะมาครบหกปีแล้วนะฮะเงินทุกบาททุกสตางค์นะฮะที่ได้จากการเช่าบูชาผืนผ้ายันและวัตถุมงคลต่างๆหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็ได้ทำบุญหลายที่ด้วยกันนะฮะรวมทั้งที่สร้างโบสถ์คำชะโนดด้วยแล้วก็แจกทุนการศึกษาเด็กแล้วก็ยังมีโครงการร่วมบุญกับวัดต่างๆหลายที่ด้วยกันแล้วตอนนี้ก็มีการแจกถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นครอบครัวแล้วนะวันนี้ก็มาแจกที่คำชะโนดประมาณ หนึ่งพัน กว่าครอบครัวครับ
มีความสุขที่ได้มีโอกาสได้ทำบุญกับอาจารย์ไพโรจน์สิ่งที่เราได้รักเราศรัทธาในศาสนาแล้วก็ทำด้วยจิตใจที่ที่อยากจะทำฉะนั้นใครอยากจะร่วมบุญนะผมเชื่อว่าต่อไปยังเป็นสะพานบุญต่อพวกเรานี่จะเป็นศิลปินดาราต่อไปสะพานบุญไปทุกๆท่านได้ร่วมบุญทำบุญตรงนี้ให้ให้แล้วเสร็จนะครับและได้ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือชาวบ้านณที่คำชะโนดแห่งนี้ครับผม
อันนี้ก็มีความรู้สึกยินดีกับอาจารย์ไพโรจน์ที่ได้เกิดศรัทธาเพื่อจะสร้างศาสนธรรมหรือเป็นโบสถ์ก็ดีเป็นศาลาธรรมก็ดีอาจารย์ไพโรจน์ทำขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขสมหวังส่วนปู่เขียวเห็นแล้วก็ปลื้มยินดีกับอาจารย์ไพโรจน์และคณะญาติธรรมทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสร้างเทวสถานสถานธรรมอยู่ที่คำชะโนดหรือวัดสิริสุโธคำชะโนดแห่งนี้ขอให้เป็นประโยชน์และความสุขทุกท่านทุกประการดังปรารถนาทุกท่านเทอญ
วันนี้นะว่าเป็นโอกาสดีและก็เป็นวันที่ดีวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วก็เป็นวันเปิดดวงเปิดบารมีให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับได้มีโอกาสมาเจอเจอได้มาร่วมบุญด้วยกันก็ขอให้บุญบารมีที่อาจารย์ไพโรจน์ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานทำวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาทุกวินาทีสาธุ
ก็วันนี้ก็ได้มา ร่วมบุญด้วยแล้วก็เอารถแห่มานะครับร่วมฉลองในวันนี้ด้วยก็ในโอกาสต่อไปก็คงจะได้มาร่วมคณะบุญกับท่านอาจารย์ไพโรจน์และคณะทางท่าน อาจารย์เป็ดเชิญยิ้มด้วยแล้วก็ทางพี่สมรักพี่ยิ่งยงแล้วก็พี่หนึ่งด้วยนะครับพี่สมจิตด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
สาธุ
นะฮะปู่เขียวจับขึ้นมาได้หมายเลข หมายเลข สอง เลข หมายเลขหก สองหกหมายเลขต่อไป สอง หก ล้วงพัสดุทรงกลมแสง
สองหกต่อด้วย ต่อด้วย
ยังไม่ได้จับ หมายเลข หก สองหก
<laughs>
ศิลปะภาพพิมพ์แบบโบราณ ศิลปะแห่งอักขระเลขยันต์ ศิลปะหัวใจแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชามหายันรวย จัดสร้างโดยอาจารย์โอ๊ค AT Time โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง
น้องบีขับแค่รับส่ง ห้าพัน กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า ห้าพัน กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอ่ะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทร หนึ่งเจ็ดสามหก
ดึกแค่ไหนเราพร้อมดูแล
สวัสดีครับ
บี เค ไอ Surveyor หนึ่งในบริการที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น กรุงเทพประกันภัย แค่คุณทุกย่างก้าว
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการทำงาน และเต็มที่กับการใช้ชีวิต ผมสนุกกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ แล้วไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ แข็งแรงแค่ไหนก็เจ็บป่วยได้ ที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระกับใคร หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
น้องบีขับแค่รับส่ง ห้าพัน กิโลละกัน น้องนิสขับแค่รถไฟฟ้า ห้าพัน กิโลเหมือนกัน
นี่คุณสองรูปใครอ่ะ
ผมกำลังคำนวณเบี้ยประกันให้น้องๆแต่ละคันอยู่ เพราะประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย
เริ่ม สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทร หนึ่งเจ็ดสามหก
ศิลปะภาพพิมพ์แบบโบราณ ศิลปะแห่งอักขระเลขยันต์ ศิลปะหัวใจแห่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชามหายันรวย จัดสร้างโดยอาจารย์โอ๊ค AT Time โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวของ Ocean Life ไทยสมุทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็แจ้งยอดผลงานในช่วง เจ็ด เดือนที่ผ่านมานะคะว่า Ocean Life ไทยสมุทรก็สามารถทำผลงานได้ดีทีเดียวเลยในภาวะที่เราเจอทั้งวิกฤตเศรษฐกิจทั้งเรื่องของโควิดนะคะแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนผ่านสินค้าที่เรากำลังปรับเปลี่ยนกันอยู่ โดยมี เบี้ยปีแรกนะคะที่เติบโตถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาเดียวกันนะคะแล้วก็ มีเบี้ยรวมเติบโตอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี Single Premium หรือเบี้ยจ่ายครั้งเดียวเนี่ยเติบโตอยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ณ วันนี้ไทยสมุทรประกันชีวิตก็มีค่าคาหรือความเพียงพอของเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ที่ สี่ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลการทำงานที่ดี แล้วก็มีความเข้มแข็งในฐานะการเงินของ Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต ในวันนี้เนี่ยเราจัดแถลงข่าวเชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนมารับฟังนโยบาย Sustainable with Love นะคะ หรือรักคือพลังที่สร้างความยั่งยืนของ Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต เรามองความยั่งยืนใน สาม เสาหลักด้วยกัน เสาหลักแรกก็คือความยั่งยืนเกี่ยวกับการมีสุขภาพที่ดีนะคะ สนับสนุนให้ทุกคนเข้าใจถึงการดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ และถ้าหากเกิดอะไรขึ้นเรายังสามารถใช้ประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุนะคะ จาก Ocean Life ไทยสมุทรมาช่วยคุ้มครองในกรณีที่เราเกิดการเจ็บป่วยและต้องเข้าโรงพยาบาลก็ยังได้ เสาหลักที่สองนะคะก็คือเรื่อง Love Your Wealth นะคะ รักที่จะมีการดูแลฐานะการเงินของเรา วางแผนทางการเงินให้ดีผ่านการทำประกันชีวิตได้ ให้เรามีส่วนในการที่จะช่วยแนะนำให้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อท่านจะได้วางแผนทางการเงินที่ดีนะคะ แล้วก็เสาหลักที่สาม ก็คือเรื่องของ Love the World หรือรักโลก โดยเราใช้หลักแนวคิดของ อี เอส จี สิ่งแวดล้อมนะคะ ทางสังคม แล้วก็หลักธรรมาภิบาลที่ดีในการที่จะช่วยดูแลโลกใบนี้ให้เป็นโลกที่น่าอยู่ เป็นโลกที่ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังๆ ได้อยู่อย่างมีความสุขต่อไป แล้วก็กิจกรรมวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราเริ่มนะคะ จะ เริ่มต้นของการเป็นมีส่วนร่วมกับทางท่านผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานคร ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ ที่ท่านเนี่ยตั้งโจทย์ที่อยากจะปลูกต้นไม้ล้านต้น เพื่อที่จะเอาต้นไม้เหล่านี้เติบโตขึ้นมาเป็นแนวกันฝุ่นนะคะ ให้กับกรุงเทพมหานคร รวมถึงจะมีโอกาสในการลด อุณหภูมิที่เราเจอกันว่ากรุงเทพทำไมร้อนจังเลยเทียบกับต่างจังหวัด ในวันนี้เราจะเอาต้นไม้มาปลูกจำนวนทั้งหมด เจ็ดร้อย ต้น แล้วก็ที่ปลูกที่สวนเบญจกิติที่นี่นะคะ แล้วก็รวมถึงแจกจ่ายให้พนักงานที่อยู่ที่ออฟฟิศฝั่งตรงข้ามที่ Ocean Tower หนึ่ง ได้นำกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปปลูก ไม่ใช่แค่ปลูกนะคะ ปลูกแล้วก็ดูแลให้ต้นไม้เหล่านี้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาให้กับพวกเรา เป็นตัวที่จะกันฝุ่น เป็นตัวที่จะสร้างความร่มรื่น และก็อุณหภูมิที่จะลดลงให้กับชาวกรุงเทพมหานครทุกๆคน
การรักษาข้อเข่าเสื่อม ขึ้นกับความรุนแรงของอาการ ตั้งแต่การรักษาด้วยวิธีอนุรักษ์นิยม โดยการใช้ยาไปจนถึงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า และปัจจุบันมีการนำเข้าหุ่นยนต์อัจฉริยะเข้ามาเป็นตัวช่วยแพทย์ในการผ่าตัดข้อเข่า เพื่อประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ตรงจุดและปลอดภัย นายแพทย์พิชญา นาควัชระ ผู้อำนวยการศูนย์กระดูกและข้อ โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง กล่าวในงานแถลงข่าว การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าด้วยหุ่นยนต์อัจฉริยะ ณ โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง โดยอธิบายว่าในบรรดาโรคกระดูกและข้อ ออร์โธปิดิกส์ ข้อเข่าเสื่อม เป็นโรคที่แพทย์วินิจฉัยมากที่สุดสำหรับคนทั่วไปในการดูแลข้อเข่า คือหลีกเลี่ยงอิริยาบถที่นั่ง นั่งงอเข่านานๆ นั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ ลดน้ำหนัก บริหารกล้ามเนื้อข้อเข่าให้แข็งแรง ทั้งด้านหน้าและหลัง และเมื่อมีอาการควรพบแพทย์ สำหรับการรักษาข้อเข่าเสื่อม ได้แก่ การรักษาแบบประคับประคอง เหมาะในระยะ หนึ่งถึงสอง และการผ่าตัดเหมาะกับผู้ป่วยระยะ สามถึงสี่ โดยปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์มาใช้ในการผ่าตัดเพิ่มมากขึ้น อย่างการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมด้วยหุ่นยนต์อัจฉริยะแบบแผลเล็ก ทำให้การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเป็นไปได้อย่างถูกต้อง ตรงจุด ไม่ต้องส่งผู้ป่วยตรวจ ซี ที สแกน และช่วยศัลยแพทย์ผ่าตัดในการคำนวณการปรับความตึงของเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อ โดยรอบข้อเข่าให้เป็นไปอย่างเหมาะสม แผลเล็ก ลดอาการบาดเจ็บเนื้อเยื่อข้างเคียงรอบๆข้อเข่า และลดอาการบาดเจ็บต่อกระดูก ผู้ป่วยสามารถฟื้นสภาพข้อเข่าได้เร็ว และสามารถเดินลงน้ำหนักและกลับไปประกอบกิจวัตรประจำวันได้อย่างปกติ
ที่เป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะที่ มีข้อดีที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทำให้ผลการรักษาการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเนี่ย ทั้งข้อเข่าแล้วก็ทั้งข้อสะโพกเนี่ยนะครับ ได้ผลการรักษาที่ดีสม่ำเสมอ โดยเฉพาะผลการรักษาทางด้านของการวางตำแหน่งของข้อเทียมเนี่ยนะครับ การจัดวางตำแหน่งของข้อเทียมเนี่ยจะสามารถวางได้อย่างแม่นยำนะครับ การที่วางตำแหน่งของข้อเทียมได้อย่างแม่นยำโดยการใช้ หุ่นยนต์อัจฉริยะช่วยเนี่ยนะครับจะทำให้ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตหลังจากการผ่าตัดได้เสมือน เป็นข้อปกตินะครับ แล้วก็มีอายุของข้อเนี่ยยืนนานนะครับ จะใช้ชีวิตได้เหมือนกับตอนที่ก่อนผ่าตัดนะครับใกล้เคียงมากๆนะครับ อันนั้นอันนั้นเป็นข้อดีสำหรับการใช้หุ่นยนต์อัจฉริยะช่วยนะครับ
อีกหนึ่งจุดมุ่งหมายที่เรียกว่ามีตลาดความงามที่ค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วก็น่าสนใจมาก
สถานทูตอิตาลี และสำนักงานพาณิชย์อิตาเลียน ผนึกกำลังคอสเมติก้า อิตาเลีย จัดงานแสดงสินค้า The Italian Pavilion รวมทัพ สิบห้า บิวตี้แบรนด์ชั้นนำจากประเทศอิตาลี ร่วมโชว์ศักยภาพในงาน Cosmoprof ซี บี อี Asian สองพันยี่สิบสอง หวังดึงนักลงทุนไทยเชื่อมพันธมิตร ขยายธุรกิจความงามระดับเวิลด์คลาสสู่ตลาดประเทศไทย
To Thailand from other competitors of Italy, we see.